อ่ะวันนี้เปิดตัวแบเกอเรียสูตรให่ม่
ใจวันนี้เปิดตัวแบบใหม
ใช่ครับผมนี่ก็ครบรอบ 10 ปีนะครับของโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะครับแล้วก็เลยมีเมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ซึ่งอร่อยเหนือชั้นครับเพราะว่าเรามี 2 ชั้น
เออ
คือปกติเราจะมี <laughs> โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียที่เป็นขาวๆเนื้อเนียนนุ่มที่เราเห็นกันแต่ว่ารอบนี้ข้างล่างคือเขาจะมีชั้นผลไม้ด้วยเป็นชั้นผลไม้แท้ ซึ่งมี 2 รสชาตินะครับคือรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสพีชครับ
ชอบอะไรมากกว่ากันคะชอบรสไหนมากกว่ากัน
เลือกไม่ได้ครับเลือกไม่ได้ครับ
โอ
เลือกไม่ได้เลยครับคืออร่อยทั้งสองรสชาติครับ
้
ซึ่งเราก็ยังคงพรีเซนเตอร์ต่อเนื่อง
เออ
โอ้ยใช่ครับ
เออ นะคะ อ่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่แรกๆเลย
เออ
ใช่ครับก็ผมมาตั้งแต่วันที่วางขายวันแรกครับ
วันแรกนะ
เออ
จนถึงวันนี้ก็ครบรอบ 10 ปีพอดี
อืม
สำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็กับที่อยู่กับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย
จริงเหรอเธอเป็นพรีเซนเตอร์10 ปีแล้วเหรอ
รู้สึกไงเป็นครอบครัวเดียวกันมาตั้งแต่วันแรกจน
10ปี ใช่ คือรู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็แบบภูมิใจมากๆที่เราได้ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยเพราะว่า โยเกิร์ตของเราเป็นโยเกิร์ตที่ ดีต่อระบบขับถ่ายนะครับผมช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้ด้วย
แสดงว่าเราทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ได้ดี
ครับผมใช่ครับ
ยาวนาน
ขอบคุณนะครับ
ปีหน้าอีกไหมปีหน้าอีกไหม
ปีหน้าอีกครับ
ไปเรื่อยๆจับจ่ายได้ที่ไหนคะสำหรับคอลเลกชันใหม่เอ้ยไม่ใช่แบบใหม่แบบสาม
ผูกขาดกันไปเลยดีกว่า จับจ่ายเลยที่ไหน รสชาติใหม่
รสชาติใหม่นะครับตอนนี้จับจ่ายใช้สอยได้นะครับที่ 7-Eleven ก่อนนะครับผมแล้วก็ 14 กุมภาพันธ์ก็จะสามารถหาได้ทั่วไปครับ
เออ
ใช่ ทุกร้านค้าชั้นนำทั่วไป
หาได้ทั่วไป
ไม่ติดนี่ตักโชว์แล้วนะตักโชว์
อ่ะ
ฝากหน่อยสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยอะไรล่ะ เดี๋ยวโทษครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รักสุขภาพสายสุขภาพนะครับผมก็สำหรับเมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit นะครับความอร่อยเหนือชั้นที่มีมาให้ถึง 2 ชั้นเลยก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองแหละไม่ใช่หรอกอยากให้ลองว่าอร่อยไหมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันนะครับ
อ่ะ
เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเพิ่งจะกลับมาค่ะทริปนี้
ครับ เกาหลีครับ เพิ่งกลับมาครับเพิ่งกลับมาทริปนี้สนุกดีครับ
เกาหลีที่รัก เป็นไงคะเกาหลี
อืม
ทริปนี้
ชื่นใจไหมคะ
จริงๆก็คอนเทนต์แน่นอยู่เหมือนกัน
เออ
จริงๆนี่ไปถ่ายคนดีที่ไหนครับ
อืม
แต่เมื่อกี้เฟย์บอกว่าถ่ายงานนิดเดียวที่เหลือเที่ยว
มันก็ถ่ายเยอะอยู่นะ
ได้สักกี่ EP ที่ไปอ่ะคาดการไว้
เออ
คาดการณ์ไว้ประมาณ5ครับ
โห
ลูกค้าแน่นเลย
ความลับเลยนะ
เก็บแน่นอยู่นะให้
แน่นไหม
ลูกค้าเต็มเนาะถ้าเทปนี้
ลูกค้าเต็มลูกค้าก็มีบ้างครับ แต่เข้าได้ครับแต่เข้าได้
จริงๆการไปถ่าย5เทปนี่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
ก็เราก็คิดเกมไปมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ hang out กับกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่แบบว่าไอ้5คนเนี้ยไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีพอไปแล้วเราก็จะมีแบบเกมไปเล่นแล้วก็คิดเกมกันไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เกมโหดไหมเพราะว่าที่ไทยเราโหดโหด
อืม
ที่นู่นไม่โหดครับแต่ว่าตลก
อืมอืม
ตลกตลก
เป็นเน้นยังไงเน้นเป็นคู่ๆหรือว่า เน้นเป็นหนุ่มๆสาว
มีหนุ่มๆครับหนุ่มๆแล้วก็จะมีเทปที่เป็นคู่ด้วย
ๆอ่า
เออพอถ่ายหนุ่มๆสาวๆเขาไปทำอะไรกันคะ
จะไปเที่ยวครับ
ปล่อยให้เขาไปเที่ยว
ใช่ครับผม
เออ
เพราะว่าเราใช้เวลาแบบประมาณ น่าจะ2 วันเต็มอะครับในการถ่าย
อืม
เพราะว่ามัน 5 EP ก็คือลากตั้งแต่คือลงเหยียบเท้าปุ๊บก็ทำงานกันจนแบบจนมืดเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ถ่ายต่อ
เออ ยากไหมกว่าจะได้คิวนี้5 คนกับอีกสาวๆอีก4
จริงๆก็ ยากยากไหมเหรอก็จริงๆก็ยากอยู่นะครับยากอยู่
อืม อืมเพราะว่าคนที่ยากสุดคือเรา
ใช่คนยากกว่าสือผม
เออ
อืม
คือคนอื่นก็ครับใช่
เออ
เออสงสารเนาะ
เออ
พี่เกตไปกับใครคะ
สงสารตัวเอง
ทริปนี้พี่เกตไป
พี่เกดแบบใคร
หลายคนกุมมือพี่เกด
กับใคร
พี่เกดหลายคนกุมมือพี่เกด
เออเพราะว่าเป็นห่วงเขา
อืม
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มีคนไปด้วยไหมคะทริปนี้
อุ้ยทำไมล่ะคะ
เออเพราะว่าเฟย์บอกเขาก็ไม่เหงานี่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีคนไปด้วยครับ
เฮ้ยเอ้ยดูมีพิรุธเลย
ไม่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 ครับ
มา
เออเดี๋ยว
เออเป็นมีการไปให้กำลังใจเขาบ้างไหมคะ
ไม่ต้องให้กำลังใจ
เขาแม่กุ้งประกาศอีกแล้วหา
ไม่ต้องให้กำลังใจเขาหรอกครับ
เออทำไมอ่ะ
เออ
เวลาแยกกันเป็นคู่คู่
คือเขามีความสุขดีที่จะเป็นแบบนี้
โอเค
เวลาไปเป็นคู่คู่เขาอยู่กับใครเขาอยู่กับเราเหรอ
เขาก็อยู่กับเราเขาคือเขาก็มันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับ
อืม
คือไม่มีใครแยกครับก็อยู่ด้วยกัน
คือ ไม่มีใครทิ้งพี่เกดเนาะดูแลอย่างดี
ไม่มีใครทิ้งพี่เกดครับ
เออ
ทุกคนก็จริงๆพี่เกดก็คงอยากจะทิ้งพวกเรา
อืม
เพราะว่าอะไร
ไม่ทำไมล่ะคะเขาตีตัวออกเหรอคะ
เพราะว่าอะไร
เพราะอะไรคะ
หรือยังไง
เขาเปิดแอปไปเหรอคะ
เพราะว่าเขาเปิด
แรงแรงอยู่นะ
ครับโหลดเปิด map
เปิดแม็กไปเออ
คนแบบ
ตลกปะเนี่ย
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
แอปเนี่ยเออ
แรงมาก
อ่ะคู่เราหวานไหมคู่เฟย์ก็บอกว่าคู่เขากับคู่อเล็กหวาน
เออ
คู่ผมเป็นคู่ทำงานครับ
เออ
เพราะว่าทริปนี้เป็น
ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเลย
ดูน่าจะถือใช่ไหมดูแบบดูภูมิฐานขึ้นคือทริปนี้เป็นทริปที่คิดคอนเทนต์เองแล้วผมก็คิดกับเขา
อืม
แล้วก็แบบว่าแล้วมาถึงเสร็จปุ๊บคนอื่นเขาไปเที่ยวแล้วนี่เขาก็มา run กองให้อะไร
อ่า
มีหน้าที่
อ๋อก็เป็นประสานงานเหรอ
มาเป็นครีเอทีฟมาช่วยทำงานแล้วก็มาช่วยถ่ายช่วยอะไร
โอ้ โอ้เรียกว่าคือเขาเป็นเบื้องหลังให้เลยสำหรับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ความสนุก
ดูเราใช้คุ้มหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้
เนาะ
ครับผมแล้วก็
เขา
น่าสิทำไมถึงใช้
ตอบแทนเขาด้วยอะไรคะ
ตากล้องก็ตากล้องผมครับ
ตอบแทนเขาด้วยอะไรที่เขาไปทำงานให้
ตอบแทนด้วยอะไร
ตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยอะไรก็ได้ไม่เป็นไรครับ
เขามีมาแบบจับกล้องถ่ายให้ไหมหรือว่าไม่
มีครับมีครับ
โอ้มีด้วยเหรอเฮ้ยเธอ
มีด้วย
เป็นทุกอย่างให้เลย
ใช้คุ้มจริงนะ
ใช่แบบ insert อะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าจังหวะที่กล้องไม่พออะไรว่าเรากล้องไปน้อยอะไรเงี้ย
เออ
หลายคนชอบคอนเทนต์ที่แบบเล่นอะไรนะสกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเออแบบ
อ๋อ
ใช่ไหมเออด้วยกันอะไรเงี้ยน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแบบแฟนแซว
ครับ อ๋อสกูตเตอร์ใช่ใช่ครับใช่เป็นการเดินทางกันเดินทาง
เออ
เออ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 การเดินทาง
จะมีทริปไปไหนกันอีกไหมคะ
อ่า
แรงมาก
ตอนนี้ยังไม่มีทริปไปไหนกันอีกครับ
ยัง
ตอนนี้ยังไม่มีทริปครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
อืม
แต่วาเลนไทน์มีทริปยังครับ
วาเลนไทน์ยังไม่มีทริปครับ
พี่ว่างนะ
พี่ว่า
เออ
เอา
เอาไม่ได้เหรอ
เอาทำไมเข้าตัวเอง
ตันเลย
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้เหรอ
ไม่
ตันแล้ว
น้องคิดน้องคิด
น้องออม
ช็อตอยู่นะ
เอาทำไมเจมส์เหมือนไม่ได้ยินเลย
เออมี
เอ้ย
น้องเขาว่างไหมคะ
ซื้อมีอะไรเตรียมไว้บ้างยังคะ
ซื้อ
ของขวัญอะไรอย่าง
ของขวัญ
เตรียมของ
เงี้ย
วาเลนไท
ขวัญ
น์
ยังเลยครับ
อ่า
ผมเพิ่งคิดได้ว่าวันวาเลนไทน์วันที่เท่าไหร่
ไกลๆไกลๆอีกเดือนหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
โอเคครับ
เออ
โอเค
จะได้ไปเตรียม
จริงๆคิดว่าวันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย
วันนี้ 15 เดือนหนึ่งอีก
พิเศษสำหรับไหม
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งวันนี้วันที่ 16หวยออก
ครับ อะไรนะครับขอโทษ
17 วันวาเลนไทน์คิดว่ามันสำคัญกับเราไหม
วันวาเลนไทน์ จริงๆผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับแบบวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นวันที่น่ารักดี
อืม
น่ารัก
อืม
ก็รักทุกวันได้
อ่ะกลับมาที่ประเทศไทยดีกว่านะคะออกกำลังกายล่าสุด
กลับมาเรื่อง การออกกำลังกายกับพี่แอน
คลิปนั้นมันคือเลิศ
ครับ
มันคือ จังหวะมันคือยังไงจังหวะการตีรังกาของเรามันคือยังไง
คลิปพี่แอนทีจังหวะ
คือ ตอนนั้นคือไปออกกำลังกายกันอีกแบบนึงหมายถึงว่าไปเล่นแบบ
อืม
แบบ
เป็น cardio อ่ะก็เล่น cardio พอเล่นเสร็จปุ๊บก็แบบยืดๆเสร็จกำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่แอนก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองทำท่านี้หน่อย
อืม
แบบว่าคือตอนนั้นผมคุยว่าผมอยากตีลังกาเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่า
งั้นเริ่มต้นที่หกสูงก่อน
อืม
มันจะค่อยๆตาม step ใช่ไหมครับแล้วก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำผมก็บอกเออไม่เป็นไรพี่แอนเดี๋ยวค่อยทำแบบตอนที่ไปกับครูก็ได้
เออ
อืม
แล้วบอกว่าทำเลยทำเลยทำเลยก็เลยเกิดคลิปนั้นขึ้น
เออจังหวะที่มันหมับเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
มันโดนจริงๆใช่ไหม
วิ
อู้
เฮ้ยเธอซูมด้วยนะเธอ
โดนจริงโดนจริง
เอา
ซูมให้คนเห็นเออ
ใช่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 แต่ก็ซูมนี่แหละครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นมัน
เขินไหม
ตกใจไหมคะ
ตกใจหรือ
มัน
ตกใจหรือเขิน
ก็ตกใจเล็กน้อยครับ
เออ
อืม
เล็กน้อย
แล้วพี่แอนก็ตกใจไหม
พี่แอนเขาก็ ตกใจเล็กน้อยเหมือนกัน
เออ
ก็คงตกใจเล็กน้อยแหละครับ
เออแต่พี่แอนเขามาคอมเมนต์ว่ามองเจมเป็น
เออ
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจากการทำหกสูง
เออมันยังไง
ความหมายในคำนั้นคืออะไร
ก็ไม่แน่ใจครับว่ามันไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
จริงๆได้พูดคุยกันด้วยไหมคะแบบเออพอไปจับโดนแล้วอะไรเงี้ย
พอ
ก็ตลกดีครับ
เออ
แล้วก็พอจับโดนเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าเลย
มันทำให้ผิดจังหวะเลยไหมคะเจมส์
น่ารัก คือมันอาจจะเป็นด้วยจังหวะแบบขาที่มันสูงอะไรเงี้ยครับคือเราตั้งขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยไหมขาตั้งขึ้นไปแล้วแล้วก็จังหวะลง
อืม
เรียกว่ามันผิดคิวใช่ไหม
ครับ
เออหลัง
คิว
ผิดคิวผิดคิว
จากนี้ท่านี้ได้ทำอีกไหมคะ
เออ
หก
หลังจากนั้น
จะหกสูงอีกไหม
สูงหกสูงได้ทำอีกไหมหลังจากวันนั้น
หลังจากนั้นยังไม่เจอพี่แอนเลยนะครับ
แสดงว่าพี่แอนเขาก็มีความเขินด้วย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นครับเข้าใจ
อืม
จริงๆเจมส์เขินมานะวินาทีนะเพราะหลายคนดูคลิปแล้วแบบว่า
เขินแทน
กำมือแน่นมาก
การ
เออ
แบบอิ้ว
กำมือกรีดดูคลิปอยู่
จริงๆก็ ตื่นเต้นอยู่นะครับ
อืมตื่นเต้นเล็ก
ใช่
เล่น
น้อย
ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
<laughs> ตอนที่จะลงมีคิดอะไรไหมคะแบบว่าเออลงแล้วให้แฟนๆขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือก็แบบคือมันตลกแหละคือมันคือไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าแบบว่าคือมันตลกดีก็เลยว่าจะลงฮาๆ
แต่สุดท้ายมองหน้ากันเหมือนเดิมไหม
มองหน้ากันเหมือนเดิมมองหน้ากันเหมือนเดิมครับมองหน้ากันเหมือนเดิม
แฟนๆก็เม้นขำๆว่าอย่าสิงร่างพี่แอน
เหมือนเดิมครับ
เออ
ครับก็เฮฮาเป็นเฮฮาไป
เออแล้วหลังจากนี้มันจะต้องฝึกค่า cardio ค่านี้นะ
ยังอยากตีลังกาได้อยู่ไหม
ไม่บอกเราฝึกกับครู
เออ
ผมยังอยากตีลังกาอยู่
เออ
แต่ผมอาจจะไปเรียนกับครูแทน
ไม่เหลือพี่แอน
ทำไมอ่ะพี่แอนเขาก็ไปมีความเชี่ยวชาญในด้านแบบว่า
พี่แอนแกงเหรอคะ
โหนสลิงอะไรเงี้ยเออ
หกสูงอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวให้พี่แอนพาไปหาครู
อ่า
เพราะพี่แอนเขารู้จักครู
อ่า
แต่ยืนยันว่าพี่เจมส์ก็มองหน้าพี่แอนติด
เว็บก็ติดครับติด
เออ
แล้วทำไมในเมนเรามีแฮชแท็กว่าขออภัยแม่ด้วยครับอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือแบบว่ากลัวกลัวกลัวเขาแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลงตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแม่แอน
แม่แอนแม่แอนแม่แอน
อ๋อ
แต่แม่แอนคือไม่ได้คิดอะไรเลย
เออแม่แอน ใช่
happy
เฮฮาเฮฮาเฮฮา